สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะ เช้านี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ย อ่า ไอ้รูปที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ ทำไมแอดถึงหยิบยกรูปนี้มานะฮะ อ่า คือมันมีประเด็นอย่างนี้ครับทุกคน ก่อนจะไปกันต่อเนี่ย แอดต้องบอกกันเลยว่ารูปนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดความวุ่นวายนะฮะ แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายต่อน้องด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าบางคนดูผ่านๆแบบผิวเผินเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เออ มันจะวุ่นวาย มันจะก่อให้เกิดอะไรได้ยังไงในเมื่อมันก็เป็นรูปปกตินี่ มีคุณเฟร็ด มีน้องเดิน อ่า แต่ความเป็นจริงนะฮะ รูปนี้เนี่ย บอกเลยว่ามันคือ fake news นะฮะ รูปปลอมนั่นเองทุกคน รูปปลอมๆเลยนี่แหละ
อันอันนี้ Apple confirm เลยใช่ไหม
confirm เลยนะฮะ เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าที่ทำไปเนี่ยยังแบบแปดเก้าสิบแต่ Apple มีจุดสังเกตที่น่าสนใจมาก
เปล่า คือจะบอกว่าก่อนจะเล่าจุดสังเกตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ยังไง
คือรูปเนี้ยแอดเห็นมาหลายวันแล้ว
อ่า เออ
แล้วด้วยความถ้ามันเป็นรูปจริงอ่ะ ยังไงแอดต้องมาแบบมาแน่นอนน่ะ ไม่มีทางที่จะปล่อยผ่านรูปนี้ไปเนาะทีนี้เนี่ย
อืมอืมอืม อืม
เอ่อ ตอนแรกแอดก็รู้สึกตั้งแต่เห็นแล้วว่า เอ้ย รูปเนี้ยมันปลอมแน่ๆ ทีนี้มันก็มีจุดสังเกตด้วยอะไรด้วยนะฮะ อย่างในภาพเนี่ยก็จะมีวงกลมตรงรองเท้าน้องไว้เห็นไหม อ่ะ ดูจากเท้านะฮะ แปลกมากเลยนะฮะ อันนี้น้องต้องเป็นเอเลี่ยนแล้วนะฮะ ไม่ใช่มนุษย์โลก เอ่อ นอกจากวงกลมตรงนี้นะฮะ ก็จะดูจากเรื่องของเงาด้วย เงาเนี่ยก็ ก็ไม่มีนะฮะ จะบอกว่าเฮ้ยแสงมันไอ้นี่พอดีเหรอ มันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็จุดสว่างบนภาพในบางจุดนะฮะ อาทิเช่นหน้าน้องอย่างนี้นะเห็นไหม หน้าน้องจะขาวโดดออกมาแบบปึ้งเลยนะฮะ ซึ่งการถ่ายภาพรวมๆเนี่ยมันไม่น่าเป็นแบบนั้นนะฮะ
อ๋อแอดโปยเพราะว่าดูจากภาพเนี่ยเหมือนภาพกลางคืนด้วย
ใช
แล้วเป็น่ไปได้ยังไงที่น้องใส่ฮู้ดปิดหน้าแต่หน้าจะสว่างขนาดนั้น
สว่างมากมายนะฮะ
มันไม่ได้นะ
จะบอกว่ามีคนเอาไฟส่องหน้าน้องเหรอ มันไม่ใช่นะฮะ เพราะถ้าแบบ อ่า ถ้าเขาเอามานั่งแต่งภาพสักหน่อยเนี่ย มันอาจจะดูน่าเชื่อถือกว่านี้เนาะ แต่เขาก็แต่งแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังแบบ ยังพอมองออกนะ ใครที่แต่งภาพบ่อยๆจะพอมองออกนะฮะ
แล้ว แล้วแอดโปยว่าสัดส่วนตัวคุณเฟสอะสูงใหญ่ไปไหมเขาพยายามวางไว้ข้างหน้าน้องอะ
สเกลของภาพมันก็ดูแปลกๆอะเนาะ
เออใช่ อืม
อ่ะ ทีนี้จะบอกว่านอกจากนั้นนะฮะ เอ่อ จะเอาบอกว่า เฮ้ย แอดมโนไปเองหรือเปล่า หลายๆคนเขาก็พูดถึงกัน คือไม่ใช่นะครับ ก็ต้องขออนุญาตหยิบยืมข้อมูลจากเพจอภินิวส์หน่อยนะฮะ เพจของแอดกิฟเขานั่นแหละ
ฮะ
อ่ะ แอดก็แอบไปส่องมาเหมือนกันนะฮะ ว่าแอดกิฟเนี่ยเขายังไงเนาะ ไปถามความเห็นเขามาเหมือนกัน เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่า ถ้ามันจะมีเพจด้วย เออ เพจ เพจที่เขาทำเกี่ยวกับการ report ของปลอมที่เกี่ยวกับน้อง อาทิเช่น รูปปลอม ข่าวปลอม fake news ต่างๆเนี่ย เขาจะมีแจ้งนะฮะ แล้วก็คอยช่วยกัน report ข่าวปลอมพวกนี้เนาะ ซึ่งก็มีเพจมาลงข่าวนะครับ ว่ารูปนี้เนี่ยเป็นรูปตัดต่อเช่นกัน แอดก็ยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ว่ารูปนี้เนี่ยมันปลอมแน่ๆนะฮะ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงต้องมานั่งเล่าเรื่องรูปปลอมที่มันผ่านมาหลายวันแล้วเนาะ ก็พาไปฝั่งจีนกันหน่อยละกันนะฮะ ไอ้ที่บอกว่าก่อให้เกิดความวุ่นวายเนี่ย ก็เกิดขึ้นในฝั่งจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เขาไม่เข้าใจนะครับว่ามันคือภาพตัดต่อเนาะแอดกิฟ
ใช่
มันก็เกิดประเด็นที่เขาไม่แบบเขาเข้าใจผิดแอดกิฟนึกออกไหม
ลือน้องไปเรื่องผิดๆอีกแล้ว
เขาอ่าเขาก็พูดแบบอ่ะ นั่นแหละนะ ในมุมที่มันไม่ดีไม่น่าฟังอะนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย อ่า มันเป็นรูปตัดต่อ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแย้งคนจีนนิดนึงนะฮะ อันนี้คือถึงเขาจะไปพูดผิดๆก็ตามแต่ในแอดกิฟ แต่สมมุติถ้ามันเป็นรูปจริง
อา
แบบรูปจริงๆที่น้องจะเดินกับคุณเฟสเนี่ย
เออ
มันก็เป็นชีวิตน้องเรื่องปกติของน้องเหมือนกันอ่ะ
ถูกต้อง
ไม่ควรเอาไปพูดผิดๆหรือพูดไม่ดีนะฮะ
อืม
นึกออกไหม
ใช่
มันไม่ work นะแอดกิฟ
ถูก มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ว่าพอเป็นเรื่องราวความรัก หรือว่าพยายามใส่ภาพ fake ให้มีคุณเฟเดริกเข้ามาทีไรเนี่ย มันก็จะมีประเด็นหรือมีคอมเมนต์เนี่ยเยอะมาก มากเป็นพิเศษกว่า
ใช
fake ทั่วๆไป
่
เออ
<laughs> ใช่ ซึ่งคอมเมนต์บางทีไปนั่งดูมันก็ไม่ แหม ไม่สุภาพไม่ดีอะเนาะ <laughs> พูดกันตรงๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เข้าใจผิดกันนะฮะ ในส่วนของรูปปลอมๆแบบนี้เนาะ แอดกิฟ
รูปปลอม แต่ว่าสร้างผลกระทบจริงแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ทางฝั่งจีนที่เข้าใจผิด แต่เชื่อว่ายังมีแฟนๆอีกหลายประเทศที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่กลับมองว่าน้องเป็นคนสาธารณะ เออ บินไปตรงนั้นไปพบปะกันหรออะไรคือเป็นเรื่องใหญ่โตมากตอนนี้
อ่า เออ แล้วก็เมื่อกี้แอบข้ามไปนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ข้อมูลจากแอดกิฟเขาอีกแล้วนะฮะ ต้องให้เครดิตเขาจังๆเลยนะฮะ เขาบอกว่าสังเกตรูปนี้ดีๆนะฮะ เป็นไปได้ยังไงที่คนระดับโลกสองคนจะเดินด้วยกัน
อืม แบบ
แบบไม่มีพี่กาดดูเลยสักคนนะฮะ
อืม คุณเฟซไล่ออกหมดแล้วมั้ง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ส่วนตัวแอดนะ
เออ
สมมติถ้าถามแอดนะ เรื่องไม่มีการ์ดแอดไม่แปลกใจเท่าไหร่นะแต่จะเป็นไปได้ไงที่คุณเฟสจะเดินนำหน้าน้อง
อ่า ขนาดนั้น
เขาต้องเดินใกล้ๆกัน เขามาด้วยกัน เขาก็ต้องคุยกันไหมเขาจะแบบ
อืม
หรือว่าคุณเฟสจะงอนน้องอยู่
ไม่ จะทำเป็นว่าเดินเหมือนคนไม่รู้จักกันไงกับการตัดต่อภาพอะนึกออกไหม
แล้ว แหมถ้าเดินไม่รู้จักก็ต้องเดินแบบ คุณเฟสอาจจะต้องออกไปก่อนครึ่งชั่วโมงไหม
ไม่แล้วที่พีก็คือเห็นผู้ชายคนที่อยู่ซ้ายมือไหม คนเนี้ยเป็นคนไขปริศนาเลย
อ่า
คุณจะเดินแบบไม่สนใจอะไรเลยเหรอ
อืม ไม่สน
แบบไม่หันไปมองไม่เอะใจ
ไม่แคร์
เหมือนภาพเนี้ยมันเป็นภาพโล่งๆหรือเปล่า แล้วมีคนที่เซอร์เรียลจริงๆคือผู้ชายคนซ้ายหรือเปล่าที่มีอยู่จริง ที่เหลืออีกสองเนี่ยเติมไหมหรือยังไง
อื ม
ไม่แน่ใจ เออ แอปเปิลอีกอย่าง อันนี้ไม่ได้พูดในอภินิวนึกออกตอนนี้ขอพูดเลยแล้วกันเนาะ
ได้เลย
คือปกติเนี่ยเวลามีภาพน้องหลุดออกมาแบบเนี้ย มันจะมีสืบที่มาไปถึง X ที่เป็นต้นตอ
อ่ะ
ที่เป็นคนปล่อยภาพได้ว่าแบบอุ้ยโชคดีจัง
อ่ะ
ลัคกี้แฟนเจอน้องนู่นนี่นั่น
อืม
แต่ไอที่มาภาพเนี้ยมาจากไหน ยังหาคำตอบไม่ได้เลยนะ
ไม่รู้
ถูกไหม คราวนี้พอมันสืบสาวราวเรื่องไปไม่ได้เนี่ย
อืม
มันก็รู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆ มันอาจจะเป็นแอคหลุมหรืออะไรก็ได้ที่ตั้งใจปล่อยออกมา
คือจะบอกว่าการเคลื่อนไหวของน้องแต่ละครั้งนะฮะ
เออ
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องมากับคุณเฟสด้วยนะกิฟ
เออ
บอกเลยว่ามันจะไม่ได้มีมาแค่รูปนี้รูปเดียว
เออแล้ว แล้วมันก็ต้องไม่ใช่แค่เดินลอยๆกัน สองสาม คนอย่างเงี้ย
อืม ดีไม่ดีมันจะมียันคลิปวิดีโอด้วยถ้าเขามาพร้อมกัน
มัน <chuckles>
มันจะมีคนให้ความสนใจเยอะมาก แล้วก็สืบแม้กระทั่งว่า background ข้างหลังนั้นคือที่ไหนนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ย ครอบครัวคุณเฟเดริกไปจริง คุณพ่อไป พี่เพอไปหมด และส่วนใหญ่ถ้ามีครอบครัวคุณเฟดและมีน้องเนี่ย สังเกตไหม น้องจะแทบไม่เคยเดินกับคุณเฟดเลย
อา ใช่
แต่จะเดินกับทางครอบครัวมากกว่า
ครอบครัวใชๆ
ไม่ว่าจะเป็น่พี่สะใภ้ หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้อง
น้องจะไม่ระวังตัวขนาดเดินคู่กันให้จับภาพได้หรอ คือยิ่งพูดเนี่ย
<chuckles>
ยิ่ง
คือจุดจุดจุดสงสัย
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งหลุดอ่ะ
จุดจับสังเกตมันเยอะอะนะครับเนาะ
เออยิ่งโป๊ะอ่ะ ใช่ ยิ่งโป๊ะ ยิ่งโป๊ะ
ใช่ แต่ พ็อยนต์ ของคลิปนี้ก็คือนั่นแหละ ก็อยากให้ เขาเข้าใจอะนะว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องราวที่จริง ๆ แล้วก็
อืม
ไม่อยากให้มาว่าน้องแบบเสีย ๆ มันไม่ดีเลยนะครับ
ใช่ มันสร้างความเข้าใจผิดเยอะอะนะคะ
อะ ใช่ คลิปนี้เราเจอกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า
อ่าทุกคนคิดเห็นยังไงบอกกันมาหน่อยเนาะ
ได้เลย สวัสดีคร
สวัสดีจั้า
บ